มาถึงเฟสสองของช่วงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจากเงิน หนึ่งหมื่น บาทก็ยังอยู่กันที่กลุ่มผู้สูงอายุ โดยจะให้เงินหมื่นกับผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป รัฐจะโอนเงินให้เป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีเต็มก้อน หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็กำหนดแล้วว่าช่วงก่อนตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินก้อนนี้ก็จะถึงมือประชาชน โดยจะไม่ซ้ำซ้อนกันกับกลุ่มที่หนึ่ง แล้วก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนไว้กับแอปทางรัฐแล้วเท่านั้น เป็นที่แน่นอนแล้วว่าผู้สูงอายุที่มีสถานะไม่ได้ลงทะเบียนกับแอปทางรัฐเอาไว้ จะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินในกลุ่มเฟสสอง แต่ก็ยังคงมีโอกาสได้เงินนะ เพียงแต่ต้องมาลงทะเบียนพร้อมกับกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอีกครั้งหนึ่ง คาดว่าอาจจะต้องรอจนถึงเป็นคิวที่เฟสสี่ เพราะว่าในปีหน้าเนี่ยจะเป็นของคนเฟสสามที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทแบบดิจิตอลวอลเล็ต โดยรัฐก็วางรอบการจ่ายเงินเอาไว้แล้ว ซึ่งอยู่ในช่วงไตรมาสที่สอง หรือประมาณเมษายนจนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฉะนั้นแล้วในเฟสสี่ก็คงต้องรอประกาศของรัฐอีกครั้งหนึ่ง อาจจะต้องรอกันยาวๆ แต่ว่าทุกเฟสก็จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอน